สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมารีวิวปากกากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ตามดูคลิปรีวิวปากกามาเนี่ย น่าจะเห็นว่าผมเป็นคนรีวิวปากกาสีขาวค่อนข้างบ่อย เนื่องจากชอบสีขาวนั่นเอง นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวปากกา E.11 กัน อ่า ก็จะเป็นสีขาว ตัดด้วย กิบมีสีดำแซมๆอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ ในแพ็กเกจเขาจะมีเป็น wristband แถมมาด้วย โอเค เรามาดูตัวปากกากันเลยดีกว่า สำหรับตัวปากกานะครับ เรียกว่าค่อนข้างคล้ายกับปากการุ่นหนึ่งที่เราเคยรีวิวไปเนาะ แล้วก็แถม wristband ด้วยเหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากเป็นแบรนด์เดียวกันเลย เดี๋ยวผมขึ้นคลิปอีกตัวหนึ่งให้ดูที่คล้ายๆกัน ตัวนี้จะแตกต่างตรงที่รู้สึกว่า body เขามีความเงาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีสีดำเข้ามาตัด อ่า เหมือน background ณตอนนี้เลย นะครับ เหมือนเปียโนเลย โอเค ก็ลวดลายก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ในส่วนของหัวเนี่ยก็จะเป็นหัวเหล็กมนๆ นะครับ ทั้งสองด้ามเลย แล้วก็ จะมีกริบยางเนี่ยใสขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ได้เป็นขาวเหมือนตัว body นะครับ จะมีความใสขึ้นมานิดนึง อ่ะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กรัม ประมาณนี้ แต่ว่าให้ความรู้สึกค่อนข้าง หนักกว่านั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณสักอาจจะเทียบเท่ากับปากกา ยี่สิบ กรัมได้เลย นะครับ ความรู้สึกเพราะว่าตัวปากกาเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความแน่น นะครับ อ่า แล้วก็ความยืดหยุ่นอาจจะน้อยนิดนึง นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดแปด เซนประมาณนี้ อ่า ก็เรียกว่าเป็นความยาวปกติสำหรับปากกาควงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งแกะมาเล่นเหมือนกันเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอหลังจากที่ จับจับเล่นๆจับมารีวิวเนี่ยครับ รู้สึกเลยว่าแรงเหวี่ยงดีมาก ดีกว่า หลายๆรุ่น ที่เคยรีวิวไปนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าคนชอบแรงเหวี่ยงแบบหนักๆแน่นๆ จะอธิบายยังไงดี แรงเหวี่ยงแบบตึ๊บๆอะครับ เหวี่ยงปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอเคเลยนะครับ แรงเหวี่ยงช่วงปลายเขาเนี่ย ค่อนข้างดีเลย ในเรื่องของการควงบางคนถามว่าปากกาแต่ละน้ำหนักเนี่ยการควงต่างกันไหมเล่นท่านั้นท่านี้ได้ไหม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันอยู่ที่คนเล่นด้วยเนาะ อย่างผมเองเนี่ยต่อให้ปากกาควงน้ำหนักไหนก็ตามบางท่าผมเล่นไม่ได้ก็คือไม่ได้อยู่ดีนอกจากเราจะฝึกจนกว่าเล่นได้นั่นเอง ดังนั้น ปากกาอาจจะอยู่สัก ยี่สิ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกฝนเรื่องของฝีมือมากกว่า แล้วก็ใครที่สนใจรุ่นนี้ อ่ะสามารถไปดูได้ที่ Fanpage Flipsmile หรือว่าจะเป็น Shopee Flipsmile ก็ได้นะครับ Pixto X Flipsmile หรือว่าจะเป็น Lazada อ่ะ Lazada เราก็เพิ่งเปิดใหม่เนาะก็เป็น Pixto X Flipsmile เช่นเดียวกัน โอเค ก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราจากกันไปด้วยคลิปควงปากกาสั้นๆละกัน